ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
โชคขอลาภนะครับจากเด็ก คืนวันพระนะครับคืนวันพระใหญ่
ทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็มาที่
พระ
กลางเกาะนะครับ ปูดำนะครับ กำลังข้ามสะพานนะครับ
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณพ่อ
หลายยุสาม
ก็ไปขอโชคกันนะครับ
วันเกาะนี่
ครับ
หลายปีแล้วว่าน้ำไม่มีน้ำไม่ท่วมไม่ได้ปี
ครับ
หลายปีแล้วของบ่ท่วม
โอ้น้ำบ่ท่วมเชียเป็นเกาะมันบ่คุณพ่อ
เป็นเกาะท่วมเนี่ย ครับ
แล้วพื้นที่บ่สูงปานใดแต่ว่าบ่ท่วมบ่ครับ
นี่นะครับ
ครับบ่ครับบ่ท่วมเลย
นะครับ
มันมาบุรณะใหม่ก็ไม่ เรื่อยๆต้นมาปลาย่างสวนไม้ประเทศ
ครับ
ขึ้นมาเนี่ย
ดินเป็นบวมเบี้ยมอยู่เนาะ เป็นนุ่มๆ
เป็นเหมือนกับไอ้เกาะคำชะโนดเลยเนาะคุณพ่อถ้าถึงมาก
คือจังลอยน้ำได้นี่เป็นนุ่มๆนี่
เป็นน่วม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 นะครับคือทางไอ้ เป็นเกาะลอยน้ำนะครับ เกาะปูดำนะครับ
เป็นบุบๆไปครับ แปลกนะครับเหยียบไปเป็นบุบๆไป
เป็นน่วมน้ำน่วมน้ำนะครับเหมือนกับเกาะคำชะโนดเลยนะครับ
เนี่ยครับ คือน้ำอยู่ก็ ตื้นๆนี่ไหม
ปลาย่างเนาะ
แปลกนะครับ
ครับ
ปลาย่างไงเนี่ยบ่อึดเห็ดกินแล้วนี่ครับ
ย่างนั้นเฮ็ดบ่เฮ็ดได้นี่
เห็ดออกอยู่บ่ครับนี่
เฮ็ดเพิ่งออกประจำเลย
ตามหาเลขเด็ดเกาะปู่ดำ
แต่ว่าส่วนมากก็ยามนั้นก็สิไปมีงูเหลือมหลาย
ครับ
ก็อาจงูเหลือม
โอ้งูหลายบอกคุณพ่อ
โอ้
งูเหลือมเนี่ย
โอ้งูเหลือมหลาย
ครับผม ระวังได้แม่บัวไปยุทธทีปเด้อ
นะครับ
<laughs> ยากอีกเด้งูเหลือมหัดอีกดิ โอ้ยอย่าปรากฏให้เห็นเด้อท่านครับ
มาโลดแต่ว่าเพิ่นก็ให้มีแต่โชคอย่างเดียวเพิ่นก็
สิตื่นดิ
โอ้เพิ่นให้โชคให้ลาภ
ครับ ขึ้นมาให้โชคเก่า
ครับ แต่คือคุณพ่อนี่สิพาไปตรงใดเนาะนะครับเหมือนพา
เพราะว่าผมก็เบิ่งก็
น้ำนะครับรอบบริเวณเกาะเลยนะครับ
ห้องเป็น เป็นวัดไม่เป็นน้ำ
ครับ เป็นน้ำนะครับ
แบบนี้นะ
แล้วไปเอาก็ไปเอาศาสตร์อยู่ศาลากันหมดคุณพ่อ
ครับสัญญาณบ่มีก็เลยบ่ได้ถ่ายทอดสดเนาะครับเนาะก็เลยทำเป็นคลิปนะครับ
เดี๋ยวก็ติดไป หาเครื่องเที่ยง
อยู่ณสถานที่แห่งนี้บ่มีสัญญาณเลยนะครับพื้นที่อับสัญญาณนะครับ
เป็นนะ
เราพามึงเลาะเกาะมึง
อยู่ในกลางเกาะนี่นะครับ
เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่ง
เป็นพื้นนุ่มๆไหม
เป็น
พื้นนุ่มๆนึกว่าเจ้าของวินรถว่าคือเป็น
เป็นหมดซุคนล่ะ
บุมเบียมบุมเบียมต้องสีลมนี่ไหม ครับศาลปู่ดำนะครับ
อันศาลปู่ดำนะครับปู่เป็นทางผ่านปู่ดำเพิ่นมาพัก นะครับเป็นศาลปู่ดำนะครับเพิ่นได้มาพักตรงนี้นะครับ
สายนาคราชเท่ากัน
นะครับการเป็นสายพญานาคนะครับเนาะ
ครับขึ้นมากมัน
เพิ่นก็จะมา อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ
โพนไงนี่เป็นขึ้นไป
ครับเป็น ครับ นี่นะครับ
น่าเสียดายนะครับเนาะ ไลฟ์สดบ่ได้นะครับ ก็เลยเป็น คลิปนะครับ กำลังบุกป่าฝ่าดงนะครับ เพื่อ ไปขอโชคอยู่ที่กลางเกาะนะครับ
อันนี้เป็นเกาะปู่ทวดนะครับ
เกาะปู่ทวด
นี่เกาะปู่ดำแล้วนี่เกาะปู่ทวดนะครับ ที่เกาะปู่ทวดนะครับ
เป็น
ตั้งนี่ก็รถแลนนะก็รถอัน
วูบวับวูบวับเวลาย่างไปครับ
เสียงวืบวับวืบวับนะครับ
รถหกล้อสิบล้อแลนนี่
เป็น นิ่มๆคือน้ำอยู่ตื้นๆนี่ไหมครับ
ก็รถแลนรถสว่างสายตา
ปันย่างอยู่แผ่นโฟมไหมครับ
โอ้ ปูดำ กระตักเขา ปูสวด เป็นแก่ตาติดเด้อมือเลยเด้อมีสักขีพยานขอโชคขอลาภจากท่านโค้งสุดท้ายแล้ว ผมมีอย่างที่พึ่งพาอาศัยนี่คือขอปูดำขอปูสวดเท่านี้แง่แบบนี้ละ ให้เป็นสักขีพยานเป็นแก่ตาทิพย์ทั้งหลาย มื้อนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นมาขอนำ ที่นี่สั่งเกาะจะเลื่อนลงเรื่องสมัยนาต่อไปอีกที่ได้หลายปีแล้วเด้ ผมมาเยี่ยมมายามทั้งกบทั้งไก่มาเริ่มมือเนื้อ มาขอสู่ขอลาภจากท่าน
โอ้ยอยู่นี่ก็มีศาสตร์บ่ครับ
แม่น
เสียงเดียวเนาะเอาเสียงตัวนี้เดียวเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับผม
เป็นตั้งในละบัด
หาวิธีตั้งในบ้านให้โพส ตั้งใด
สิ่งขอนี้เด้อสิ่งคือดีลับได้เกาะนี่เด้อผู้สถิต เป็นสักขีพยานแก่ลูกแก่หลานเด้อ ที่มาสร้าง ที่เฮ็ดเกาะให้ไว้ให้นี่ไหม สิสารสิตั้งศาลเข้ามาหันให้คน ที่ปัญจาหามาเล่กับเจ้ามาเห็นเด้ออยากอายเพิ่นเด้อมาสร้าง มาสี่
อืม
คนเมื่อคืนนี้ได้เขาบอกนี่
ครับ
มาแล้วตำรวจว่า เจ้าของลงน้ำอยู่ว่าสั่น หยุดเห็นแล้วว่าสั่นก็ <laughs> นะ มาตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ ขอแล้วจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจะรูเปกิสิวัตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตโรวะกหาเนคีหาวะตุเมเกเตภูมาจิยันตุเทวาชลาชลายัคขปนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวะจนังสาทโวเมสุยันตุสัพพุทธัสสะวนกะโลยัมพันตาธรรมสัพนกะโลยัมพันตาธรรมสัพนกะโลยัมพันตาธรรมสัพนกะโลยัมพันตา ลูกขาเทวดาเจ้าทั้งหลายก็ได้ เรียกว่าเป็นภาษีพยานเด้อแกมาเชิญมาเทวดาทั้งหลายก็ได้ ผู้แก้วตาทิพย์ ผู้มีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ รักษาในเกาะนี้เป็นดุลบันดาลจงมา ลูกหละพวก ลูกหลาน ในมือนี้วันนี้เด้อขอ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจีนละ ขอมา ลงมาปิสกีพยานให้มาเขียนตัวเลขให้มื้อนี้วันนี้เด้อ เป็นมาสั่งซอย เป็นคำหมากมาฝากผมเด้อขอแก่เป็นก็ได้ คำหมากคำยาไว้ขอบ้านนี้เลยบ่ต่อเด้อ
ครับ
ขอคน ขอแห้งๆเลย นึบนึบนึบอยู่พอเช้าเลยวะ
<chuckles> แม่นบ่ครับ บ่แม่นปู่เพิ่นมาหาแล้วบ่พ่อ
ว่ามันขี่เรือไป
<chuckles> อ๋อเปลี่ยนเวิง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 นะครับเนาะเข้ามา
เออ
คือจั่งเกาะนะครับเกาะกับเกาะน่วมน้ำน่วมน้ำอยู่นะครับ
ก็ยังรถแล่นนี่คือยิงแบบแถวกรุงเทพนี่แหละ
ครับ บ่แม่นแล้วพ่อ
ลมก็แห้งบัดนี้ครับ
ต้องแห้งครับ
ลมก็แรงคักครับ ให้ตัวใดก็ให้เด้
ไฟ ฮะไฟอยู่ดีๆก็อ่อนวุบลงก็ลุกอันหูอันแจ้งขึ้นมาเลย
อ ครับ
ยามินโตนะ ตาตรังเทวาตะกตายังวลังตะนะโมพุทธายะ พุทธยามิโตโลอิติพุทธัสสะอิติอรหังสหสักกายังวนังโส พุทธยามิโตโลอิติพุทธัสสะอิติอรหังสหสักกายังวนังพุทโธธัมโมสังโฆ พุทธยามิโตโลอิติพุทธัสสะ สัมมาโอโหสาย ยะตายังมิโกนายังวิตังสาวิตัส ยะตสาวิติยติตัสสะมานิมาพุทธัสสะภะโอ นะโมตัสสะโตเสสะ ร้อยข่อยมันเป็น06เด้ 06 09นี่เด้
อืม ปูกันมาบอกเมื่อกี้นี่บ่ครับ ศูนย์เอียงกว่าครับ
09 หรือ06นี่
09หรือ06อ๋อ
นี่ล่ะ เป็นร้อยๆมาเป็นร้อยมันก็มาหาข่อย
ครับ
ตอนนั้น ตัวนี้ขึ้นเข้ากัน
อ๋อ เป็น09 หรือ 06 ว่าติ
09 มันตัวเก่า ก็เป็นตัวเก่าจังซั่น
อืมคือเป็นตัวเก่าซั่นนี่ล่ะ244 442 244นะครับ 42ตัวว่ามันสิเป็น22กับ44บ่
เป็น0นะ
อืม
09
มันตีได้หลายอย่างนะครับเนาะ
ร้อยมาเป็นจังซี่
ครับ
ผมบ่ได้เว้าหลายกว่าหมู่เด้เพิ่นบอกกัน ตามเพิ่นบอกเนาะ
อ๋อตามปู่มาบอกนี่คือบอก09แม่นบ่ครับ
ครับ 09 เนี่ย
2 4 4นะครับอันนี้เป็นธูปนะครับเด้อ ส่วนของ ส่วนปู่มาบอกนะครับ
ธูป244ติ
ครับ
ครับ
2 4
244 ปู่มาบอกเลยครับ 90 09กับ 06 บ่
09 ตัวเก่า ตัวเก่าไหม
09กับ06บ่ครับ
09กับ06นะครับ อันนี้ปู่มาบอกนะครับ ปู่ 06
ฝันมันแต่ว่าฝันมันขึ้นกับฝันแล้วก็มาจับมาตำรวจมา4คน
อืม44ครับ ก็คือพ่อสมปองนี่เพิ่นฝันเพิ่นเว้าให้ฟัง
ทั้งห่วยลงห่วยได้ข่อยลงไปว่าเห็นข่อยอยู่ว่าซั่น
ครับ
ข่อยตำรวจเรื่องสูงข่อยอยู่นี่อยู่ห่วยเห็นข่อยเอาไม่ว่าซั่นก็จะจับข่อยแหม
ครับ อืม
เป็นบุญกับ น้ำเย็น ไม้บารมีมา
ครับ
คำมาชูกันเนาะ
ครับ
เท่านี้นะฝันว่าสิครับ
โอ้ เกาะเจ้าแม่ตะเคียนต่อนะครับเนาะหลังจากที่ทำพิธีจากตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวจะพาไป
เลขธูป244นะครับ ส่วนที่ปู่มาบอกนะครับพ่อสมปองนะครับ09กับ06ครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะ ขอลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่อง
หลงป่าเหรอเด้อครับพี่น้องเด้อ
598พารวยและก็ทองใสพารวยนะครับ
เอามาทางไหนล่ะบัดนี้ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม
มาทางไหน